กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกร ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ก็จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่นะคะ โดยการตัดไพ่ออกมาก่อนครึ่งหนึ่ง และเดี๋ยวเลือกไพ่ออกมาสิบใบ แทนตัวท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาสิบใบนะคะ ไพ่ ทาโร่ในวันนี้ที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจนำมาใช้ก็คือไพ่ชุดไรเดอร์เวทค่ะ ซึ่งผู้วาดคือท่านอาจารย์พาเมราคอมแมนสมิธนะคะ ไพ่ชุดนี้เนี่ยเขามีอายุอานามมากกว่า หนึ่งร้อย ปีทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยความแม่นยำชัดเจนในตัวไพ่เขาจึงมีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่ยิปซีคลายใจเรียงไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกัน เอ๊ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิด ราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ อ่าเรียงไพ่เรียบร้อยค่ะ โอ้โห ใบแรกนี่ท่านผู้ชมได้ไพ่เดอะซันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเปิดไพ่ให้ครบ ทั้งสิบใบก่อน ไพ่ใบแรกนี่ได้ไพ่เดอะซันเลยนะคะท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยไพ่เดอะซันจึงบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ถ้าได้ไพ่แบบแบบนี้นะ เรียกว่าคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดได้ดั่งใจนึกคิดสมดั่งใจปรารถนาเลยนะคะ และตัวท่านเองไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็ตามในณขณะนี้นะคะ ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องราวต่างๆที่คุณกำลังเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆนะคะ ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งวงการและทุกองค์กรเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกก็ตาม ท่านดำเนินการในเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และจากตัวท่านเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ได้ไพ่ The Sun ใบแรกนะคะ บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเนี่ยผ่านเรื่องราว ผ่านความท้าทาย ผ่านความที่ตัวท่านรู้สึกว่ามันสลับซับซ้อนเนี่ย ตัวท่านที่เกิดราศีมังกร ข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาได้แล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีมังกร โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีมังกรด้วยค่ะนะ และตัวท่านเองลงมือทำสรรสร้างสิ่งที่ตัวท่านรักและมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจด้วยความจริงจังจริงใจอย่างแท้จริงของตัวท่านเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากตัวท่านมีโครงการใหม่เรื่องราวใหม่ๆที่ต้องการขยับขยายหลังจากต่อจากนี้ไปเนี่ยให้รีบลงมือสรรสร้างทำได้ในทันที หรือบางท่านมีความต้องการขยับขยายนะคะ อาจจะขยับขยายสาขาที่สองที่สามให้ รีบดำเนินการในทันทีด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ของท่านมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการและทุกองค์กรนะคะ เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหรือ เอ่อเหล็กเนี่ยกำลังร้อนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรีบตีเหล็กเนี่ยให้ให้เป็นรูปเป็นร่างออกมาในทันที โอ้โหได้ไพ่ The Sun นี่ดีมากมากและยังหมายถึงว่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องร้ายต่างๆ ผ่านไปแล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีมังกรนะฮะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยในการดำเนินการสรรสร้างสิ่งต่างๆ ที่ตัวท่านเนี่ยลงมือทำค่ะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบที่สองได้ไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ The Hermit นี่นะคะอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ ซึ่งกระดุมพระนี่ก็คือตำแหน่งการเงินการทองนั่นเองนะคะ ไพ่ The Hermit บอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นผู้ที่สามารถ ดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งในเรื่องของระบบภาษี ตัวท่านเป็นผู้ที่มีการควบคุมดูแล มีการดูแลในเรื่องของระบบบัญชี ระบบภาษี ระบบการเงินได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และมีความมั่นคงถาวรในด้านของการเงินการทองนั้นๆนะคะ ในไพ่ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะ ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสถาบันทางด้านการเงินต่างๆ หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่อันเป็นที่รักของตัวท่านด้วยนะคะ ก็เรียกว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นไงคะ มีความ มั่นคงถาวรการเงินไม่ขาดมือเลยทีเดียวค่ะโอ้โหสวยงามมากๆอันนี้คือไพ่ The Hermit นะคะการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยใช้อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบนะใช้อย่างมีความระมัดระวังมากๆเลยทีเดียวแบบนี้ไม่โดนภาษีย้อนหลังอย่างแน่นอนค่ะท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะต่อมาค่ะโอ้โห ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะค่ะคือตำแหน่งของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชานะคะไพ่ใบนี้เขาก็จะเตือนมานิดนึงค่ะว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรช่วงนี้การพูดคุยการติดต่อเจรจากับญาติพี่น้องอาจน้อยนะคะบางบางท่านเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแท้ๆแต่การพูดคุยกันอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะคะดังนั้นเนี่ยต้องมีในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้นมีในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีการพูดคุยเป็นในลักษณะ positive thinking พูดคุยในด้านของพลังงานดีๆพูดคุยในลักษณะบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเนี่ยมากๆยิ่งขึ้นนะคะให้มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ ผู้บังคับบัญชาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมของตัวท่านเนี่ยให้มันมีปฏิสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีมากๆยิ่งขึ้นไปกว่านี้ในไพ่บอกว่าช่วงนี้อาจจะนิ่งๆไปสักนิดหนึ่งนะคะนะดังนั้นอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ตัวท่านก็จะต้องมีในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าทางออนไลน์มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าทางออฟไลน์นะคะให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะมีการสร้าง ประชาสัมพันธ์มีการสร้างในเรื่องของอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยหรือมีในเรื่องของการที่เล่นเกมส์นะคะมีทำให้ผู้ที่เป็นบุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านอาจเป็นลูกค้า เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ๆชิดท่านหรือผู้ที่อยู่ในวงการท่านเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจการของท่านนะคะให้มีการให้มีส่วนร่วมกันมากๆยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็ยิ่งจะสามารถนำพาให้ สิ่งที่ตัวท่านกำลังลงมือทำสรรสร้างเนี่ยมีการเจริญเติบโตมากมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะนะคะแล้วก็จะส่วนในเครือญาติพี่น้องก็จะทำให้การพูดคุยการติดต่อเจรจามีปฏิสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีและมีความเข้าอกเข้าใจในตัวท่านแล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาที่มากๆยิ่งขึ้นไปอีกค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะต่อมาค่ะโอ้โหอันนี้คือ Seven of Swords นะคะ Seven of Swords หมายความว่าที่อยู่อาศัยที่ท่านพักอาศัยอยู่เนี่ยมีนางฟ้าเทวดาเขาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่แต่ไพ่ Seven of Seven of Swords เขาบอกว่าตัวท่านต้องทำไมคะ มีในเรื่องของการดูแลฮวงจุ้ยค่ะ ให้เหมาะสมนะ ต้องมีการดูแลฮวงจุ้ยให้เหมาะสม มุมใดมุมหนึ่ง มุมใดมุมหนึ่งของบ้านของท่านเนี่ยเขาวางเข้าของไม่เรียบร้อยเนาะ วางเกะกะ ท่านก็มีการเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องใส่เรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วมุมไหนที่ เขาของวางนานเป็นแรมปีนะคะ วางเป็นแรมเดือนแรมปี ให้ท่านจำหน่ายใจแจกไปเสียค่ะ เก็บไว้ก็รกนะคะ จำหน่ายใจแจกไปเพื่อที่ว่าผู้ที่เขาสามารถนำเข้าของเหล่านั้นไปใช้ต่อได้ และเกิดประโยชน์กับเขา แล้วเขาก็อาจนำสิ่งของเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับบุคคลในวงสังคม ประเทศชาติ และทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ต่อจากตัวท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเก็บเอาไว้เลยค่ะ เพราะสิ่งเข้าของเหล่านั้นทำไมคะ กีดขวางการเดินทางของเงินนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะในช่วงอาจจะเป็นวันพระ เป็นวันดี เป็นวันธงชัย แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ให้หาส้ม แอปเปิลสาลี่แก้วมังกรสับปะรด กล้วยน้ำว้าองุ่นแดงนะคะ มีการไหว้ค่ะ ไหว้ องค์เทพนะคะ อาจจะเป็นเจ้าองค์เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ภายในบ้านตั้งไว้ที่ห้องพระนะคะ หรือที่ตีจูเอียะ บางท่านมีบางบางบ้านบางบ้านของบางท่านมีตีจูเอียะ ไหว้ตีจูเอียะนะคะ ดูแลน้ำท่าอย่าให้ขาดบ้านใด ดูแลองค์พระแม่กวนอิมดูแลให้ดีนะคะ ก็ไม่รับประทานเนื้อวัวเนาะต้องงดรับประทานเนื้อวัว ถือศีลกินเจบ้างนะคะ ตามโอกาสนะคะ หรือท่านอาจจะกินเจสักสิบวันนะคะ เพื่อเป็นการที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของสติ มากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น มีจิตใจที่อิ่มเอิบอิ่มเอมใจมากขึ้นค่ะนะ สรุปที่อยู่อาศัยดีค่ะนะคะ โอ้สรุปแล้วคือที่อยู่อาศัยดี สถานประกอบการองค์กรองค์ในหน่วยงานต่างๆ ที่ตัวท่านปฏิบัติงานอยู่ก็ดีด้วยเช่นกันค่ะนะสำหรับในโต๊ะที่ทำงานของท่านต้องทำไมคะ มีการจัดโต๊ะเนี่ยให้สะอาดเรียบร้อยทำโต๊ะให้โล่งนะคะ อย่านำงานเนี่ยขึ้นมากองเกะกะนะคะทำให้ตัวท่านเนี่ย เกิดความสับสนเกิดความวุ่นวายค่ะ ให้หยิบงานขึ้นมาทำทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ พอทำเสร็จแล้วก็นำเสนอไปตามลำดับขั้นตอนค่ะ ไม่ควรนำงานมากองให้สูงพะเนินอยู่บนโต๊ะตัวจะทำให้ตัวท่านเนี่ยสับสนวุ่นวายใจไม่รู้ว่าจะเริ่มทำชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลังชิ้นนั้นก็ดีชิ้นนู้นก็ดีนะคะ มันจะทำให้เกิดความสับสนและเกิดความล่าช้าได้ ดังนั้นทำทีละเรื่องราวนะคะท่านที่เกิดราศีมังกร โอ้โห ต่อมาค่ะได้ไพ่ Justice ไพ่ Justice นี่นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะฮะมีโครงการเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวบางท่านมีโครงการไปศึกษาต่อเรียนรู้ยังต่างประเทศบางท่านมีโครงการศึกษาเรียนรู้ภายในประเทศบางท่านมีโครงการในการขยับขยายธุรกิจกิจการต่างๆของท่านนะคะหรือแม้แต่บางท่านใดก็ตามที่กำลังดำเนินธุรกิจอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะไพ่บอกเลยว่าโครงการต่างๆเหล่านั้นมีการขยับขยายมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีและในไพ่ยังบ่งบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวท่านจะต้องมีในเรื่องของการเสริมสร้าง มีการศึกษามีการเรียนรู้มีการเพิ่ม skill มีการเพิ่มทักษะมีการหาทักษะใหม่ๆหา skill ใหม่ๆนะคะหาเทคนิคหากิมมิคใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านผู้ชมคะปัจจุบันนี้เนี่ยความรอบรู้เขามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะอยู่ในทุกๆวินาทีเลยทีเดียวไปไวมากดังนั้นนะท่านที่เกิดราศีมังกรอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะคะท่านต้องหมั่นคอยศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหากิมมิคใหม่ๆหาเทคนิคใหม่ๆนะคะหาคือเพิ่มศักยภาพเพิ่มวิทยาฐานะของตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะเห็นไหมไพ่ Justice เขาแนะนำมาท่านที่เกิดราศีมังกร ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่หกนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยได้ Five of Wands Five of Wands เขาแนะนำมาว่าการที่ตัวเรานี่นะคะหมั่นในเรื่องของการฝึกการเจริญสติบ่อยๆอาจเป็นการนั่งสมาธินั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระ นะถักโครเชต์ถัก knitting รดน้ำต้นไม้เล่นโยคะออกกำลังกาย ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆทำอย่างไรก็ได้ทำให้ตัวท่านเนี่ยมีจิตนิ่งๆมีอารมณ์ที่นิ่งๆอยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีทำเป็นการฝึกการเจริญสติสิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวท่านเนี่ยรู้สึกมีในเรื่องของความอิ่มเอิบใจ นิ่งนะคะอิ่มเอิบใจมากขึ้นมีในเรื่องของความนิ่งมีในเรื่องของสมาธิที่ยาวขึ้นนะคะมีในเรื่องของสมาธิที่ ดีขึ้น และสิ่งเหล่านี้ทำให้ Five of Wands หายไปคือในเรื่องของความสับสนความวุ่นวายความสลับซับซ้อนต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกับตัวท่านที่เกิดราศีมังกรก่อนหน้านี้นะคะเขาสามารถคลี่คลายสหายหายไปสลายหายไปได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะดังนั้นนะท่านที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสนะคะขึ้นมาปฏิบัติธรรมตามศาสนาของเราค่ะนะคะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่ใบต่อมาอันนี้คือ Queen of Cups ไพ่ใบนี้เขาจะพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยโอ้โหอยู่ในเกณฑ์ดีทิศทางดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานกันมานานแล้วแล้วยังไม่มีบุตรเนี่ยนะในไพ่บอกว่าให้ท่านเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลยนะในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านมีข่าวดีมีเกณฑ์ได้บุตรนะคะนอกจากตัวท่านจะนำครอบครัวไปในสถานที่แปลกๆใหม่ๆและไปทะเลไปน้ำตกไปภูเขาแล้วนะคะท่านก็สร้างบรรยากาศดีๆระหว่างตัวท่านกับภรรยากับสามีของท่านนะคะและรับรองค่ะเดือนพฤษภาคมนี้มีเด็กนะคะมีเด็กมาแน่นอนมีบุตรแน่นอนค่ะเป็นบุตรสาวซะด้วยสิคะโอ้โหไพ่สวยงามและสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันอยู่แต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะความรักของท่านในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นความรักที่มีในเรื่องของความแน่นมากขึ้นมีในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีการดูแลอกดูแลใจกันเนี่ยเยอะมากขึ้นมีความเข้าใจมีความเป็นกัลยาณมิตรที่มากมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นสำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะตัวท่านจะต้องมีการทำไมคะมีในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของความรัก นะคะมีการแสดงออกในเรื่องของความโรแมนติก กับคู่กับคนพิเศษของท่านให้เยอะๆค่ะโดยเฉพาะ แอล จี บี ที คิว นะคะช่วงนี้เนี่ยอย่างงอนอย่าอย่าห่างเหินกันต้องทำไมกลับมาแสดงความรักต่อกันให้เยอะๆค่ะนะคะ เนี่ย จะยิ่งทำให้ความรักของท่านมีในเรื่องของการเจริญเติบโตในเรื่องของความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนนะคะในไพ่บอกว่าให้ลุกขึ้นมาคอยดูแลความสวยความงามความหล่อความเท่ของตัวท่านเนี่ยให้มากๆค่ะนะลุกขึ้นมาเอาอกเอาใจใส่ตัวเองทำตัวเองให้สะอาดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ดูแลรักษาความสะอาดนะคะแต่สะอาดแล้วก็ดีแล้วแต่ว่าให้เพิ่มให้เพิ่มในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่บุคลิกภาพดูแลในเรื่องของความสะอาดค่ะนะคะจะได้เป็นเสน่ห์ ถูกต้องตาต้องใจฝ่ายตรงข้ามและคนพิเศษสำหรับท่านที่เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะก็เรียกว่าท่านที่ไม่มีในเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีโอกาสได้มีนะคะนะและสำหรับท่านที่มี partner และหุ้นส่วนในองค์กรในหน่วยงานของท่านนะคะ partner หุ้นส่วนในองค์กรของท่านเนี่ยเขาก็ให้การ ดูแลกันอย่างดีไม่ว่า partner นั้นจะเป็นมือซ้ายเป็นมือขวาของท่านนะคะ partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในตัวท่าน มีความจริงจังจริงใจมีมีความบริสุทธิ์ใจในต่อท่านนะคะเห็นไหมไพ่สวยงามมากดังนั้นก็ให้ดูแล partner หุ้นส่วนให้ดีให้ดูแลมือซ้ายมือขวาของท่านเนี่ยให้ดีนะคะรวมทั้งบุคคลที่เป็นที่รักในวงสังคมของท่านด้วยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความรักแบบชู้สาวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะดูแลกันดีๆค่ะนะต่อมาค่ะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากเลยทีเดียว Ten of Wands ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยท่านค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลใจ มีความเคร่งเครียดในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยมากเป็นพิเศษสำหรับท่านใดที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะตัวท่านก็ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการเรียนเนี่ยมากเป็นพิเศษถึงขั้นที่เรียกว่าเครียดเลยทีเดียวดังนั้นนะคะไพ่แนะนำว่าให้หาเวลาผ่อนคลาย relax นะคะพักผ่อนออกกำลังกายไปวิ่งไปขี่จักรยานแนะนำให้ไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะที่นั่นจะมีลาน สำหรับขี่จักรยานเนี่ยเป็นระยะทางยาวถึงยี่สิบสามกิโลเมตรเลยทีเดียวไปขับขี่จักรยานกันที่นั่นนะคะเป็นการออกกำลังกายอากาศดีมากนะแล้วก็ยังสามารถดูเครื่องบินขึ้นดูเครื่องบินลงได้ด้วยนะคะโอ้โหนี่ดูสิคะท่านผู้ชมงานยุ่งงานเยอะงานแยะแต่สำหรับในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความวิตกกังวลใจความเคร่งเครียดนะเท่านั้นเองแต่ว่าการล้มหมอนนอนเสื่อนี่ไม่มีนะคะสุขภาพดีแข็งแรงแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความวิตกกังวลใจความเครียดในเรื่องของธุรกิจการงานการเรียนของท่านนะคะต่อมาค่ะอันนี้คือ The High Priestess The High Priestess อยู่ในตำแหน่งของสุภะนะคะไพ่ใบนี้สวยงามมากๆและบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นไงคะมีโชคช่วงนี้ตัวท่านคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะดังนั้นท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยต้องทำไมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคิดถึงความสำเร็จต้องสำเร็จดังใจนึกคิดนะคะโอ้โหเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ทำคลิปคลิปหนึ่งลงไปมีผู้เม้นกลับมาค่ะอ้อคลิปราศีตุลทำไปค่ะคลิปราศีตุลนี่ดีมากนะคะขอเชิญเพื่อนๆนะคะแนะนำให้คนใกล้ชิดเนี่ยไปรับฟังนะคะเพราะว่าผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ยดวงของเขานะในเดือนพฤษภาคมนี้ดีมากมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยพอๆกับราศีมังกรเลยทีเดียวนะคะคราวนี้มันก็มี เอ่อท่านผู้ชมนะคะเม้นกลับมาว่า ไม่เอ่อเขาจะไม่เป็นอย่างที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ไปค่ะนะคะเขาไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอแนะนำนะคะทุกทุกท่านเลยว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวเราเองนะคะเราต้องมีสติก่อนกลับมาอยู่กับเนื้อกลับมาอยู่กับตัวกลับมาอยู่กับจิตกับใจของตัวเราเองก่อนนะคะหากท่านใดไม่รู้จะทำสิ่งใดนะคะอันดับแรกให้ลุกขึ้นมาเนี่ยอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย นำตัวเองเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้อิ่มเอิบใจอิ่มเอมใจหรือบางท่านอาจจะไปรดน้ำต้นไม้นะคะหรือบางท่านอาจจะไปเดินรอบๆหมู่บ้านนะเดินรอบๆสวนสาธารณะไปวิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะสิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวท่านเองมีความเบิกบานใจอิ่มเอมใจทำให้ตัวท่านเนี่ยคิดออกว่าท่านทำอย่างไรชีวิตของท่านเนี่ยจึงมีในเรื่องของความสุขเนี่ยมากๆยิ่งขึ้นพอเรามีความสุขเราก็สามารถมีไอเดียดีๆต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเรามากๆยิ่งขึ้นนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีช่องทางในการสรรสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติและเป็นประโยชน์กับทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยนอนจมจ่อมอยู่แต่บนเตียงก็จะนอนอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะนะคะดังนั้นนะอันนี้เล่าให้ท่านที่เกิดราศีมังกรฟังแล้วก็เผื่อท่านไปแนะนำคนใกล้ชิดท่านนะคะนี่คือสิ่งที่ The High Priestess แนะนำมานะคะคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดเป็นอย่างนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองดังนั้นช่วงนี้เนี่ยนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะในไพ่ยังบ่งบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรสามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่กับครูรู้กับครูบาอาจารย์กับผู้ที่มีความรอบรู้ในทุกๆสาขาแขนงวิชานะคะเพื่อตัวท่านสามารถนำความรอบรู้นำวิชาต่างๆเหล่านั้นมาพัฒนาศักยภาพมาเพิ่มกิมมิคมาเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ของตัวท่านเองและนำมาพัฒนา วิทยาฐานะของตัวท่านให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้นะคะโอ้โหเห็นไหมไพ่ The High Priestess แนะนำมาดีมากๆค่ะต่อมานะคะได้ Eight of Coins Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบเลยนะคะเขาอยู่ในตำแหน่งของกัมมะพอดีไพ่ใบนี้บอกว่าตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรน่ะในเดือนพฤษภาคมนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้จังหวะและโอกาสของท่านเนี่ยดีมากๆจริงๆทีเดียวนะคะดีมากเลยทีเดียวนะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ตามลำดับขั้นตอนตามที่ตัวท่านได้วางแผนเอาไว้ บางท่านมีการจดลงในสมุดโน้ตด้วยนะคะ อย่างเช่นท่านมีโครงการในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทย สอง ต้องการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหินสีมงคล สาม ต้องการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของไพ่ทาโร่ในแขนงต่างๆ และต้องการเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆมากมายที่ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ได้วางโครงการเอาไว้ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเริ่มดำเนินการแล้ว เริ่มดำเนินการในโครงการต่างๆที่ตัวท่านได้วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ และลงเอ่อดำเนินการไม่พอลงมือทำควบคู่ไปด้วยศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยจึงส่งผลให้สิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆของท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นรูปธรรมขึ้นมา และ เป็นประสบความสำเร็จในเร็ววันค่ะ เห็นไหมคะไพ่ใบนี้นะ โอ้โห สุดยอดมากเลยก็เรียกว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรมาถูกทางแล้วนะคะ ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ มาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะ The Sun และจบลงด้วย Eight of Pentacles เห็นไหมคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรจบลงแล้ว เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี ชาวอเมริกา ชาวไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ออสเตรเลีย ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ชาวสเปน ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ในต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ